โอเค จบแล้ว <laughs> แม่งแล้วคลิปเด้ง มันเด้งออกเฉยเลย ตัวบันทึกผมเด้ง แต่ว่าเกมไม่ได้เด้งออกนะ อ่าครับ จบแล้วครับ แล้วเราก็จะกลับเข้ามาเล่นในที่แบบเดิมครับ กดสตาร์ท แล้วก็เราจะกดสตาร์ทเลยนะ ไม่ต้องดาวน์โหลดนะ กดคำว่าสตาร์ทเลยครับ อืม มันให้เข้ามาใหม่ มันกำลังส่งมา นี่ครับ อันนี้ให้เลือกอัน อันล่างสุดนะ อันล่างสุด แล้วก็กดดาวน์โหลด Survivor ปื๊ด นี่ มันอยู่ที่ไหนเนี่ย
Are you the one I've been waiting for?
โอ้โห
You might be.
เกิดมาแล้ว โอ้โห เอ้า ลืมทำเตียงใหม่ โอ้โห แม่งอยู่ในซอกนี้เป็นบั๊กเลยนะกู โอ้จะต้องพังโต๊ะแล้วเนี่ย ช่วยด้วย บั๊กอีกแล้ว ใช่ไหม โอ้โห รอบนี้ไม่ เอ้า ได้ของมาอันหนึ่งเว้ย ได้ของแล้ว เอ้า ทำไมรอบนี้ไม่ให้หัวนกมาวะ โอ้โห มันไม่ให้หัวนกมาวะ ไอตัวนั้นมันเป็นตัวฆ่า ผมต้องเป็นคนฆ่าบอสเองอะ ถึงจะได้ของอะ โอ้โห ดูดิ บั๊กกับเพื่อน ทำไงทีเนี้ย พังเครื่องใช้ไฟฟ้าไหม เอา เปิดก่อน กูต้องพังมาแล้วเนี่ย ไม่งั้นกูออกไม่ได้ แล้วผมได้อะไรมาวะ ผมได้อันนี้มาครับ จบ ชุดหลุดลุ่ยมาเลย เออ ชุดหลุด ผมต้องพังอันนี้ครับ ไม่งั้นออกไม่ได้ติด โอเค แม่งพังจะได้ โอ้ แล้วน้ำยากูหายหมดเลย แม่งเอ้ย ผลิตตัวนี้ใหม่ ออน เครื่องปั่นไฟ เครื่องปั่นไฟ โอ้โห ลืมเรียน skill เรียน skill ใหม่ <laughs> ขออภัยด้วย ขออภัยด้วยลืม กินน้ำยาดี ดี status แต่ลืมเรียน skill โอเค ไปเครื่องปั่นไฟก่อนแล้วกัน ทำได้ปะวะ ทำได้เลยไหม อืม ทำได้เลยไหม ขอ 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 ขอข้ามไปเลยได้ไหม ทีเดียว ไหนวะ อันนี้อะไรอ่ะ เออ นี่ก็ว่าจะทำซะหน่อย นี่ไงเครื่องปั่นไฟ นี่สายไฟ โอเค ได้ไหม เครื่องปั่นไฟผลิตออกมาได้เลยเครื่องหนึ่ง โอเค ต้องทำเตียงใหม่เนี่ย แล้วเตียงก็ยังไม่ได้เรียน เรียน skill เตียง โอ้โห เตียงพัดเตียงแตก โอเค เอาเครื่องปั่นไฟมา มืดชิบหายเลยทีนี้ เครื่องปั่นไฟมาตั้งที่เดิม ต้องทำปลั๊กไฟให้มันไหมเนี่ย โอ้โหเหี้ยต้องต่อสายไฟด้วย งานงอกเลยทีนี้ ไม้ไม่มี โอเคเอาไม้มาเพื่อน มาไปเปิดตู้ทำไมเนี่ย โอ้มืดจัด เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนครับ ผมขอซ่อมเครื่องปั่นไฟแป๊บหนึ่งนะครับ จิบผาแล้วไม้อยู่ไหนวะเนี่ย ไม้มา ทำเครื่องปั่นไฟหน่อยแล้ว โอเค เอาเครื่องปั่นไฟมา ไหนเครื่องปั่นไฟอ่ะ ปลั๊กมา ไหนอะเครื่องปั่นไฟไม่เห็นเสร็จสักที ขามาดิ เออ ก็ลืมคาปะ กดปิดเครื่องพอดี ไหนอะ นี่ไงเจอแล้ว เมื่อกี้ตั้งอยู่ตรงไหน ตรงนี้ไง พังเตียงแม่งเลยกวนตีน อืม มีสายไฟอยู่ตรงนี้ แล้วเครื่องปั่นไฟจะอยู่ตรงไหนทีเนี้ย ลองตั้งดูก่อนนะ เมื่อกี้ เอ้ย มันตั้งพอดีเลย เอา เปิด ยัดน้ำมันเข้าไปก่อน เอา ไม่มีน้ำมันอีก ขอน้ำมันแน่ น้ำมันหายไปไหนวะ แบ่งครึ่งกันดิ สลิปฮาร์ฟ แบ่งกัน วัดครึ่งหนึ่ง กรรมการครึ่งหนึ่ง โอเค พอจะเปิดไฟได้ แม่งเอ้ย โอเค กลับมาสว่างเหมือนเดิม เฮ้ย นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วเรา ไม่เห็นได้อะไรมาเลยวะ ได้แต่ก้อนนี้มา คราฟก็ไม่ได้ดิ Survival Creature Alpha Blue Master Gamma Sample อะไรวะ กูไม่รู้เรื่อง โอเค เราต้อง อืม เอ้า ทีเล็กกูก็ตายไปแล้วสองตัวเนี่ย โอ้โห จบเลยทีเล็กกู หมดกัน แล้วนั่นกูก็ตายด้วย โอ้โห แม่ง โคตรขาดทุนเลยนี่หว่า แม่งคือถ้าเอาเข้าไปคือไม่ได้ออกมาด้วยครับ ใช่ไหม เอามันเข้าไปแล้วไม่ได้ออกมาอะไรเลย งานงอก แล้วรอบนี้ทำไมไม่ได้ของ คือตอนจบเราต้องเป็นคนฆ่าอีกน้ำยิงน้ำยากู โอ้โห น้ำยาหายหมดเลย โอ้โห เสียดายของว่ะ ของหายเยอะแยะ เราจะเอานี้ใส่ไปปุ๊บ เอลิเมนต์ก็ไม่ได้ออกมา อืม เซ็งว่ะ ได้แต่ของกระจอก อะไรก็ไม่รู้ ติดอะไรเนี่ย ขาดฟิน อืม โอเค เอาละครับ เราก็สูญเสียไปหลายตัวเหมือนกัน อือ อย่างน้อยๆเราก็ยังมีทีเล็กกับอะโลซอรัสอยู่สองตัว โอเค สไปโนก็ยังอยู่นะ กีก้าก็ยังมึงน่าจะมีประโยชน์บ้างนะกีก้า กีก้านี่ถามว่าจับมาทำไมก่อน แม่งโคตรไม่มีประโยชน์เลยมึง โอเค มาทั้งมืดเนี่ย เอาเป็นว่าเรากด save ก่อนดีกว่าไหม จะกินทำไมเนี่ย เสียดายว่า อ๋อ ยุงอยู่ที่นู่นนี่หว่า ต้องกลับไปเอายุงอีกนี่หว่า โอเค ของเราก็ครบแล้วนี่หว่า ต่อไปคือ เปลี่ยน map เลยได้ไหม เปลี่ยน map เลยได้ป่าวะ กดยังไงนะ ขอให้กดคำว่า Upload Survivor นี่ไง ให้เอาตัวเราใส่เข้าไปในนี้เหรอ นี่อะไรอะ พาราโนดอน อ๋อ ตัวที่มันยืนอยู่ตรงนี้ ถ้ากูกดอัปโหลดนี่คือไปเลยนะเนี่ย โอเค ข้างแรกเรากด save ก่อนแล้วกันนะ โอ้โห เราชนะแล้วเราอย่าลืมกด save ครับ เอาครับ status ที่ผมทำมานี่คือ นี่กด save นี้นะ กดคำว่าอัปโหลด ผมตั้งไว้ที่อันแรก ต่อไปเราก็จะไปเล่น map Scorched Earth เลยไหม ลองย้ายตัวละครไปได้ไหม เออ น่าลองย้ายตัวละครดูนะครับ น่าสนใจน่าสนใจ เพราะเราได้ ก็กดเข้ามาครับ โอเค แล้วก็กลับมาแล้ว งั้นวันนี้คงต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนครับ ผมไม่แน่ใจไหนๆ save แล้ว ลองโอนตัวแล้วกัน กดคำว่า ดาวน์โหลด Survivor ปึ๊บ อัปโหลด เซิร์ฟเวอร์ โอ้ ดาวน์โหลดเซิร์ฟเวอร์เปิด ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ แล้วก็ ออกแล้วเข้าใหม่ หรือเปล่า ออกแล้วเข้าใหม่มั้ง ลองออกแล้วเข้าใหม่ดูครับ ทีนี้จะลองไป Scorched Earth แล้วลองอัปโหลดดูครับ โอเค เปลี่ยน map เป็น Scorched Earth ดูครับ กด Player กด Sync กด Start เลยได้ไหม โหลด backup save อะไรวะ เราต้องไปที่เสาเปล่าวะ ชิบหายละ ลองกดที่เสาดิ นี่ผมเคยเล่นมาก่อนแล้วไง ไปแล้วที่เสาปุ๊บ ดาวน์โหลดเซิร์ฟเวอร์ โอเค ร้อยห้า อันที่สองนี่หรือเปล่าไม่รู้นะ ดาวน์โหลดพืช
This desert
เออ เกิดมาใหม่ ดูดิเป็นผู้ชายตัวดำไหม เฮ้ย ใช่เลยตัวเดิม ฮะ โอเคไหม หรือว่าเราจะเล่นใหม่ดีวะ ถ้าเราโหลดมาแล้วปุ๊บ นี่ เลเวลร้อยเลยครับ เลเวลร้อยไหม เฮ้ย เลเวลร้อยห้าเลยเนี่ย มีตัวนี้ด้วย เห็นไหมครับ แล้วดูดู skill ดู skill อันนี้ก่อน ดูดูของเทค อ๋อ ของเทคเต็มเลยครับ เออ ปลดล็อกของเทคแล้วด้วย โอเค การย้ายตัวละครก็แบบนี้ครับ คือดาวน์โหลดมา โอเค แล้วกูอยู่ที่ไหนวะเนี่ย ชิบหายละ เหนื่อยอะไรไหม ไม่หิว ไม่น้ำ ไม่ร้อนเลย มันไม่ร้อนเพราะว่าเรา attitude นะครับ อัพ attitude ที่หกสิบ โอเค คลิปต่อไปก็มาเริ่มกันที่นี่เลยแล้วกันนะ โอเคไหมครับทุกคน คลิปต่อไปเราจะมา Survivor กันที่ Scorched Earth แล้วกันนะ โอเค สำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อน พร้อมกับย้ายตัวละครให้ด้วย เรียบร้อยครับ พี่ดำ ดอท คอม โอเค บ๊ายบายทุกคนจึงบ๊ายบายคุณผู้ชม บ๊ายบายคุณผู้ชมอ่ะ โอ้ กว่ากูจะผ่านมาได้เนี่ย ยากชิบหายเลย โอ้ย ลูกพี่กูก็ไม่ได้เรื่อง แม่ง หาชุดบูปินก็ไม่ได้ เหนื่อยมาก บอกเลยว่าเหนื่อยมาก โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน